ดสี่ศูนย์เก้าเก้าเก้าสามสี่เจ็ด
กลับมาพบกับรายการดาราวาไรตี้นะครับในเบรกที่สามนะครับเบรกนี้เบรกนี้ครับเรามีกิจกรรมดีๆมาฝากกันเหมือนเดิมนะฮะ
ค่ะ ครับผม
เริ่มกันที่งานแรกกันดีกว่าครับสำหรับ Bear Brand นะฮะ Love and Protection Expo นะฮะปกป้องด้วยรักนะครับสู่พัฒนาการหลากมิตินะฮะหลายๆคนงงว่า
ค่ะ อืม
Bear Brand คือแบรนด์อะไรถ้าบอกว่านมตราหมี
เออ อ่า
อ่ะน่าจะเข้าใจตรงกัน
รู้จักเลย
คือตอนแรกก็งงว่า Bear Brand คืออะไรเหมือนกันเนาะคือไม่ค่อยคุ้นกับศัพท์ภาษาอังกฤษของของนมตราหมีไงเขาบอก
อ่าเข้าใจ
นมตราหมีโอเคเข้าใจนะเขาจัดนะฮะเป็นงานเอ็กซ์โปนะฮะเป็นการนำเสนอสาระความรู้นะครับเกี่ยวกับมหัศจรรย์นะฮะของคุณค่าของน้ำนมแม่นะครับแล้วก็โภชนาการเพื่อสร้างภูมิคุ้มกันนะครับจนไปถึงมีกิจกรรมเนี่ยส่งเสริมพัฒนาการนะฮะรอบด้านมากมายนะครับให้ลูกน้อยนะฮะวัย
รู้เรื่อง อืม
หนึ่งถึงหก ปี
อื
นะฮะเรียกว่าจัดเป็นเอ็กซ์โปกันเลยนะครับแล้วก็คือจัดวันนี้เนี่ยเป็นวันสุดท้ายของที่กรุงเทพนะครับที่แฟชั่นไอแลนด์ฮอลล์สาม
ม ค่ะ อืม ค่ะ
ณห้องไอซ์แลนด์ฮอลล์ชั้นสามแฟชั่นไอซ์แลนด์นะครับวันนี้เราจะมีภาพบรรยากาศงานแถลงข่าวมาฝากกัน
อ่าเออ
แล้วก็ดูความน่ารัก
ค่ะ ครับ
ของคุณแม่กับคุณลูกนะคุณกบสุวนันท์กับน้องณดา
อืม ค่ะ
มีการเซอร์ไพรส์น้องณดา Happy Birthday น้องณดาด้วยสามขวบแล้วนะฮะบรรยากาศจะเป็นอย่างไรไปติดตามกันครับ
อืม ใช่ ค่ะ
กับ Nestle Stimulearn นะคะ เป็นเอกสิทธิ์เฉพาะของ Nestle ซึ่งเราก็จะมาเปิดตัวกันที่นี่เป็นที่แรกเลยนะคะ ด้านหลังของคุณนะคะ มุมซ้ายมุมขวา และก็มีด้านหลัง stand นี้ และด้านหลังหญิงมีอีก สอง จุดนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณแม่จะได้ไม่ตื่นเต้นตกใจไงทางนะคะ เป็นความห่วงใยจาก Nestle ของเราค่ะ แต่ก่อนที่เราจะไปรู้จักกับโปรแกรมนะคะ Nestle Stimulearn เนี่ยก็ถือว่าเป็นโปรแกรมที่จะช่วยเสริมสร้างพัฒนาการหลากมิติให้ลูกน้อยได้อย่างไรนะคะหญิงขออนุญาตพาทุกท่านไปพบกับบุคคลสำคัญท่านนี้
ขึ้นไป ดิฉันเชื่อว่าสุดยอดปรารถนาของพ่อแม่ทุกคน คือการที่เราได้เห็นลูกน้อยเราเจริญเติบโตแข็งแรงนะคะ แล้วก็มีพัฒนาการที่สมวัย โดยพื้นฐานแล้วเด็กๆทุกคนจะมีความสามารถที่ซ่อนอยู่ในตัวเองนะคะ ไม่ว่าจะเป็นความสามารถทางด้านดนตรี ด้านกีฬา ด้านการใช้ภาษา เพราะว่าภูมิคุ้มกันที่ดีจะเป็นเกราะป้องกันให้ลูกน้อยมีร่างกายที่แข็งแรง มีความสุขกับการเรียนรู้เพื่อสร้างเสริมพัฒนาการรอบด้าน
ดีให้กับลูกแล้วก็ความรักนะคะโซนที่สองส่วนที่สองเนี่ยก็จะเป็นเรื่องของพัฒนาการหลากมิติ ซึ่งก็จะได้เข้าสู่โซนที่เราเรียกว่า Stimulearn ในโซนที่สี่นะคะแล้วก็โซนที่ห้าคืออนาคตที่ดีเริ่มที่รักจากแม่ เดี๋ยวตอนท้ายเนี่ยท่านผู้บริหารจะยืนประจำอยู่แต่ละโซนเพื่อต้อนรับนักข่าวแล้วก็พูดคุยเกี่ยวกับแต่ละโซนด้วยตัวเองนะคะพร้อมกับน้องณดา
แล้วถ้าไม่กินให้ดีเนี่ยแล้วแม่ยังขาดอาหารระหว่างตั้งท้องด้วยเนี่ยส่งผลต่อลูกมากทำให้ลูกคลอดออกมาเนี่ยตัวเล็ก
โอ้ ค่ะ
ตัวเล็กไม่ว่าแล้วยังมีผลต่อสุขภาพน้อยเนี่ยมีการศึกษาว่าพบต่อว่าถ้าติดตามไปจนกระทั่ง เขาโตเป็นผู้ใหญ่ ห้าหกสิบ ปีเนี่ยโอกาสจะเป็นโรคความดันโลหิตสูงโรคหัวใจสูงกว่าเด็กที่น้ำหนักปกติครับเขาเรียกว่า
ค่ะ
nutrition programming หรือโปรแกรมโภชนาการครับจะโปรแกรมลูกคุณเนี่ยคืออย่างนี้ฮะเวลาที่เด็กได้อาหารในท้องเนี่ย เขาจะปรับตัวเองแต่พอคลอดออกมาเนี่ยแล้วไปเจออาหารเยอะๆไปเจอฟาสต์ฟู้ดเต็มไปหมดเนี่ยปรับตัวไม่ทันเพราะปรับให้น้อยอยู่แล้วกินใช้ให้น้อยทำให้น้อย
ค่ะ สวัสดีค่ะนะคะ
ตอนนี้เจ็ดเดือนแล้วค่ะ
นี่เห็นไหมบอกแล้วมีพัฒนาการดีขึ้นมาปุ๊บบนเวทีไม่มีตื่นเวทีเลยค่ะ
ค่ะไม่นั่งค่ะเต้นเน้นเต้นค่ะ
<laughs> ใช่ไหมต้องถามคุณกบเลยเลยก็ได้
ขาอะไรคะ
มี
ค่ะมีพี่เล่นอยู่
มีพี่เล่นอยู่
มีพี่เล่นอยู่อยากจะไปเล่นเต็มทีแล้วค่ะตอนนี้
เดี๋ยว เดี๋ยวหนูไปเล่นเนาะอยู่กับคุณแม่ตรงนี้ก่อนแล้วเดี๋ยวไปเล่นนะ
ได้
ได้เห็นไหมเออ
ออกเล่นโลดโผนผาดโผนอะไรเล่นเต็มที่เลยค่ะ
ค่ะอ่ะ
ก็เนี่ยแหละค่ะ
ตั้งครรภ์
ค่ะก็ต้องบอกว่ากบให้ความสำคัญในเรื่องของโภชนาการนะคะในเรื่องของอาหารการกินเป็นสำคัญมากนะคะ
ค่ะ
ก็คือมีเรื่องของโภชนาการกับสภาวะจิตใจสำหรับกบพยายามเรารู้ตัวว่าเวลาเราตั้งท้องเนี่ยเราก็จะมีปัญหาเรื่องระบบขับถ่ายเรื่องระบบย่อยอาหาร
ค่ะ
ในเรื่องของสภาพจิตใจก็เนี่ยค่ะกบก็จะพยายามแบบทำอารมณ์ให้แบบดีแจ่มใสอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็คือเชื่อว่าคุณแม่ท้องที่อารมณ์ดีมันก็จะส่งต่อไปถึงลูกด้วย
ค่ะ นี่ไงดูลูกก็คุณกบว่ายังไงบ้างคะ
ก็กบเห็นด้วยนะคะเพราะว่าอย่างกบเนี่ยเลี้ยงดูณดาเองแล้วก็ค่อนข้างจะใกล้ชิดเพราะฉะนั้นเราก็จะเห็นว่าจริงๆแล้วเนี่ยในเรื่องของการเรียนรู้หรือว่าศักยภาพในด้านอื่นๆจะเกิดได้ก็ต่อเมื่อต้องมีร่างกายที่แข็งแรงมีสุขภาพที่แข็งแรงก่อนเพราะว่าเมื่อไหร่ที่ณดาป่วยเขาก็จะอยู่แต่ในห้องแล้วก็จะไม่ได้ออกไปเล่นไม่ได้ไปเรียนรู้ไม่ได้ไปทำอย่างอื่นเลยอารมณ์ของเขาก็จะไม่ไม่ไม่ดีอะค่ะเด็กป่วยเด็กไม่สบายอะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นเนี่ยผมเชื่อว่าการดูแลของของเด็กคนนึงเนี่ยจะอย่างที่บอกว่าคือต่อยอดพัฒนาเอ่อ
อืม ค่ะ ค่ะ อืม ใช่
ฮะ ฮะ
เป็นท่าเต้นที่ ดูน่ารักมาก
ณดาเป็นเด็กผู้หญิงนะคะโอเคป่ะ ในเรื่องของโภชนาการเนี่ยก็เป็นหลักสำคัญกบดูแลเองทำกับข้าวให้เอง
ค่ะ
ดูแลในเรื่องของเองด้วยค่ะ
ค่ะ
ค่ะก็ดูแลเองหมดนะคะ
นี่เลยจากประสบการณ์คุณแม่ตัวจริงเนี่ยนะคะตอนน้องณดาได้ทานนมคุณแม่กี่เดือนนะคะตอนนั้น
ณดาได้เกือบเกือบปีค่ะเพราะว่ากบเนี่ยต้องบอกว่าโชคไม่ค่อยดีนักที่นมแม่เนี่ยไม่เยอะปั๊มทุกสามชั่วโมงทั้งดูดกระตุ้นทุกอย่างนะคะกบก็พยายามทำทุกอย่างเพราะว่าเชื่อว่านมแม่เนี่ยเป็นนมที่สำคัญที่สุดแล้วก็ดีที่สุดสำหรับเด็กเล็กเพราะฉะนั้นณดาเนี่ยได้ถึงเกือบเกือบปีอะค่ะแต่ว่าณดาก็จะมีนมเสริมด้วยนะคะพอหลังจากเกือบปีเนี่ยเขาก็เริ่มทานอาหารละเป็นมื้อเป็นหมู
ว้าว ค่ะ ค่ะ อืม นี่เลยมารับอุ้ยขนมเค้ก ว้าว น่ารักมากเลยอาเป่าเทียนเลยค่ะ ครบรอบสามขวบแล้วนะคะน้องนาดาเมื่อวันที่ ยี่สิบสอง เมษายนที่ผ่านมานะคะ เดี๋ยวให้เป่าเทียนก่อนอ่านั่งเป่าเลย เป็นเค้กพี่หมีน่ารักมากๆเลยนะคะ และหันไปรับของจากพี่หมีด้วย พี่หมีเอาอะไรมาฝากเอ่ย นี่มีลูกโป่งด้วยนะคะจากพี่หมีนะคะ นมผงตราหมีสูตรสำหรับเด็กหนึ่งปีขึ้นไป พร้อมกับตุ๊กตาน่ารักด้วยนาดาดูสิได้ตุ๊กตาหมีด้วยนะ เป็นแบบ Limited Edition สำหรับน้องนาดาโดยเฉพาะเลยนะคะ ก็ขอ Happy Birthday น้องนาดาด้วย ย้อนหลัง สามขวบแล้ว โอ้โห เป็นภาพที่น่ารักมากๆเลยนะคะ
นะฮะก็เห็นความน่ารักนะครับของของคุณแม่คุณกบสุวรรณันท์กับน้องณดานะฮะก็ฉลองวันเกิดสามขวบไปอยากจะบอกว่าน้องน่ารัก
ค่ะ อืม ใช่น่ารัก
มากๆจริงๆนะเพราะว่า
สวยเหมือนคุณแม่เลยอ่ะ
ชอบเต้นแบบว่าคุณคุณแม่คุณคุณแม่กบเขาบอกว่าน้องณดาเป็นผู้หญิงนะคะ
อ่า
น้อง alert มากนะครับแล้วก็ยังไงคือน้องณดาเนี่ยว่าอยากเห็นหน้านะฮะน้องในท้องนะฮะตอนนี้พี่กบเนี่ยท้องเจ็ดเดือนแล้ว
น้องในท้อง ใช่
แต่ว่าเขาบอกว่ายังไม่ซาวยังไม่เห็นว่าเป็นผู้ชายหรือว่าผู้หญิง
เอ้าเหรอ
เพราะเพราะว่าเขาบอกน้องณดาเนี่ยคือซาวเห็นคือตอนแปดเดือนนะคือมัน้ไม่ใช่ว่าเปิดมาแล้วจะเห็นปึ้งไม่ใช่คือไม่ใช่ทุกคนเด็กเด็กบางคนเขินไง
เออ โอ อ่า
เออก็เลยยังไม่ทราบแต่เขาบอกว่าจริงๆแล้วเพศไหนก็ได้แต่ว่าน้องณดาบอกว่าอยากได้เพศชายบางทีก็บอกอยากได้หญิงบางทีก็บอกอยากได้ชาย
อายอายอาย ค่ะ อ๋อ อ๋อ
เออตอนนั้น
รักคู่ไหม
เขาบอกอยากได้ชายเอ้ยเขาบอกว่าอยากได้ผู้หญิงแต่แต่พอถามว่าคิดว่าในท้องเป็นผู้ชายผู้หญิงบอกว่าเป็นผู้ชาย
เออ เออ อ้าวอืม
อืม นะเดี๋ยวต้องรอดูแล้วกันว่าเป็นไงแต่ว่าฝากกันไว้สำหรับงานนะฮะแบร์แบรนด์นะครับ
ค่ะ
Love and Protection Expo นะฮะวันนี้วันสุดท้าย
อือฮึ
นะฮะที่แฟชั่นไอแลนด์ชั้นสามนะครับแต่ว่าใครที่อยู่จังหวัดเชียงใหม่ห้ามพลาดครับวันเสาร์ที่สิบและก็สิบเอ็ดพฤษภาคมนี้นะฮะที่ลานกิจกรรมชั้น
ค่ะ ค่ะ
G นะครับโซนหน้า video wall นะฮะศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าเชียงใหม่แอร์พอร์ตนะครับรวมไปถึง
อืม
สิบเจ็ด สิบแปด นะฮะและณลานกิจกรรมชั้นหนึ่งนะครับศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดอุดรธานีนะฮะและปิดท้ายกันที่
ค่ะ
ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า พฤษภาคมนี้นะครับที่พื้นที่โปรโมชั่นชั้นหนึ่งนะฮะศูนย์การค้าเซ็นทรัลพลาซ่าจังหวัดสุราษฎร์ธานีใครที่มีลูกน้อยนะฮะ
อืม
หนึ่งถึงหก ขวบ
ค่ะ
พากันไปได้เลยไม่เสียตังค์ด้วยอยากจะบอกว่าถ้ามีลูกอยากพาไปเหมือนกันอยากพาชิโร่ไปเหมือนกันแต่ไม่รู้ว่าจะเล่นเล่นกับน้องๆได้หรือเปล่า
ใช่ อืม เดี๋ยว หนูว่าชิโร่จะไปขย้ำหัวน้อง
อ๋อจริงเหรอเฮ้ยจริงๆเห็นแล้วรู้สึกว่าชอบมากเป็นฮอลล์ใหญ่ๆแล้วก็มีกิจกรรมให้น้องๆเล่นมากมาย
ๆรีบมีสิรีบมี
คงไม่ทัน ยี่สิบห้า พฤษภานี้แหละฮะ
ปีหน้าไง
เอาชิโร่ก่อนเดี๋ยวเอาชิโร่พาไปเล่นก่อนนะอ่ะใครใกล้ที่ไหนนะฮะก็ไปได้ที่นั่นเลยนะครับ
โอ้ยชิโร่ อยู่บ้านเถอะ อ่าปิดท้ายวันนี้ค่ะกับกิจกรรมนี้เลยดีกว่านะคะสำหรับ YouTip นั่นเองค่ะ เปิดตัวคอลเลกชันใหม่ค่ะ Lovely Secret นั่นเองเขาบอกว่างานนี้ค่ะ ดึงสองสาวนะอย่างเต้ยจรินพรกับสาวเก้าสุภัสราค่ะ มาเป็นพรีเซนเตอร์
อืม
รวมไปถึงงานนี้ค่ะยังมีการเดินแบบด้วยนะคะ ภาพบรรยากาศจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปติดตามกันค่ะ
ครับ
ดิฉันจอยโสภิสุดาอิทธิเมธินค่ะ วันนี้รู้สึกเป็นเกียรติมากเลยนะคะ ที่จะพาทุกท่านไปพบกับครั้งแรกของการเปิดตัวเครื่องสำอางซีรีส์ใหม่ล่าสุด YouTip Lovely Secret Series ค่ะ และครั้งนี้นะคะจะเป็นครั้งสำคัญนะคะที่ YouTip จะ step up สาวๆค่ะ ทุกมิติของความสวยนะคะ ของผู้หญิงให้แตกต่างนะคะ หลากเซตเครื่องสำอางและที่สำคัญค่ะ เป็นการแต่งหน้าแนวใหม่ๆ แต่ว่ายังคงความเป็นตัวของตัวเองอยู่ด้วยนะคะ Secret Makeup Series ล่าสุดจาก YouTip แล้วนะคะ ทุกท่านจะได้พบกับภาพยนตร์โฆษณาค่ะ ที่ถือว่าที่นี่เป็นที่แรกนะคะ ที่ได้ฉายให้ทุกท่านได้ชมพร้อมๆกันเลยค่ะก่อนใคร และที่สำคัญที่สุดนะคะ ทุกท่านจะได้พบกับสอง brand ambassador ของ YouTip Lovely Secret อีกด้วยค่ะ
ในส่วนของ Lovely Secret ประกอบไปด้วยส่วนผสมที่มาจากธรรมชาติคือตัว Edelweiss นะคะ แล้วก็ตัว Utip Flowery Extract ซึ่งเป็น
ใช่ค่ะ คือเต้ยต้องบอกก่อนค่ะว่าเต้ยเต้ยดีใจมากดีใจกับทางแบรนด์ YouTip ด้วยค่ะ ที่ตั้งแต่วันแรกเนี่ยเพิ่งมาจดทะเบียนเป็นเครื่องสำอางค่ะ แล้ววันนี้เนี่ยก็คือค่อยๆ launch product เป็นคนแต่งให้ค่ะ แล้วก็ใช้ product แต่งให้ด้วยค่ะ แล้วก็ชอบหนังโฆษณามาก
กับการเป็นพรีเซนเตอร์ ล่าสุดกับ Lovely Secret Series บ้างคะ
จริงๆ ตอนแรกที่รู้เรื่องว่าเฮ้ยเขาติดต่อมาเป็นแบบว่าเล่นหนังซีรีส์กับพี่เตอร์ก็ยังได้เป็นพรีเซนเตอร์เนี่ยรู้สึกดีใจมากๆค่ะเพราะว่าหนึ่งคือชอบพี่เตอร์ตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่าพี่เตอร์เนี่ยคือเป็นไอดอลเราตั้งแต่แบบโอ้โห ยังวัยไหนก็ไม่รู้ ไม่ไม่ฉัน
น้องก้าว
หกอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
เจ็ดอย่างเงี้ยเข้าวงการมาเราก็ติดตามผลงานพี่เตอร์มาตลอดอย่างเงี้ยแล้วก็วันหนึ่งแบบเฮ้ยได้มาทำงานร่วมกับเออไอดอลคนโปรดอะไรอย่างเงี้ยมันก็รู้สึกตื่นเต้นเป็นธรรมดาแล้วยิ่งแบบมาร่วมงานกับแบรนด์ยูทิปเนี่ยถือว่าเป็นแบรนด์ที่แบบเราใช้ตอนเด็กๆอยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบว่าเพื่อนๆเออจะเรียกว่าจริงๆเราทำงานกันถึงดึกเหมือนกันนะเพราะว่าเหนื่อยเหมือนกันเพราะว่าเปลี่ยนหลายชุดแล้วก็เปลี่ยนหลายซีนหลายฉากเนาะ
ค่ะ
กับสีที่เรามาใช้ในหนังโฆษณาเนี่ยที่ว่าค่อนข้างเหมาะกับ วัยรุ่นไทย เพราะว่าทุกสีที่เราที่เราคัดออกมาเป็นสีหลักเนี่ย เนี่ยค่ะแค่นี้แค่นิดเดียวลองดูว่าสองข้างเนี่ย
ต่างพี่เอชัดมากต่างจริงค่ะต่างจริงค่ะ
ใช่ แค่แค่แค่ดินสอแท่งเดียวนะฮะสำหรับ
ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะสำหรับเครื่องสำอาง ยูทิปค่ะในคอลเลกชันใหม่นะคะ Lovely Secret นั่นเอง ก็ใครที่สนใจนะคะ ก็หาซื้อได้แล้วนะคะ ตามห้างสรรพสินค้าชั้นนำทั่วประเทศค่ะ
ถูกต้องนะครับ แต่ว่าวันนี้หมดเวลาแล้วครับกับรายการดาราวาไรตี้นะครับก่อนจากกันไปครับ
ค่ะ
ขอบคุณสปอนเซอร์ใจดีของเราด้วยครับ
ใช่แล้วค่ะ นั่นก็คือผลิตภัณฑ์ บี วัน นะคะ รวมไปถึงผลิตภัณฑ์ซินวี่ค่ะ
หาซื้อกันได้ที่ตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศกันเลยนะครับ
ค่ะ ฝากที่อยู่ด้านล่างเอาไว้นะคะ ให้คุณผู้ชมเขียนไปรษณียบัตรหรือว่าจดหมายเข้ามาแนะนำติชมรายการค่ะ
ใครที่อยากจะชมรายการของสถานีเรานะฮะย้อนหลังครับ ไม่ได้มีแค่รายการนี้รายการเดียวนะครับ
ค่ะ
เข้าไปชมกันได้นะครับที่ ดับเบิลยู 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 ดอท INTV ดอท ซี โอ ดอท ที เอช นะครับ วันนี้ลากันไปก่อนครับ
ค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ